เฮ้ยไอไอคนตะกอนอะไรคนนั้นอะ แกไม่รอดแน่คนอีสาน มานี่ เฮ้ย
Demo. Hey, it's calling. I've got a job for you.
มันต้องมันต้องแบบเอาเอาแบบเลดโฟที่เลดโฟฟากอะ
อะไร
อายไม่รอดแน่สู เอ้ยมานี่
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ อายไม่รอดแน่สู เอ้าเหี้ยทำไมไม่ไม่ระเบิดวะ
ลอจิก
มานี่ บอกแล้วอายไม่รอดแน่เฮ้ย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 กูไม่มี
ว้าว
แกไม่รอดแน่
ระเบิด เฮ้ยกูต้องรอดกูต้องรอด อ่าไม่ได้เด็กกูหรอก เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโดนโดน anti-air เหี้ย
เฮ้ยคนเจอ sticky bomb โดนตัวเอง
ไม่โดน anti-air
แม่ง
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
ยังยังมันไส้อยู่เลย เขามีทิ้งบอมไหม
อืม แกไม่รอดแน่เอ้า
คนอีสาน
ตอนนี้เห็นแต่ air support อะ
เฮ้ยมานี่
อืม ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
เออ แกไม่รอดแน่คนอีสาน
ทำไมต้องใช้เขาเคไปหลอดแน่ด้วย
ไอ้ไม่รอดแน่สู แกไม่รอดแน่
นี่แน
ทำไมเห็นแต่
่
air support
พยายามอ่ะพยายาม anti เออ เราเราเห็นคนพยายาม anti-air เว้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยระยะไม่ถึงแล้วมันถือไว้ตีไม่ได้
ไหนไหนไหนข้างบนใช่ไหมข้างบนนู้นอะใครอะ
มันคือ air support
ไอ้ไม่รอดแน่สู เฮ้ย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 
ปิ้งย่างเหอะไปโลปิ้งย่าง
แม่งโดนปิ้งย่างเฉยเลย Bro what the fuck
ราคาสุดคุ้มโซเจอร์ปิ้งย่างสองเก้าเก้า
เฮ้ยร้อน เฮ้ยหมอ
เฮ้ยเฮ้ยกระทืบมันกระทืบมันกระทืบมันมึงไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่
ไปละ
แกไม่รอดแน่เออ
เอ้ยเกือบตีโดนแล้ว
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ ระเบิดแล้วใช้ใช้ระเบิดไปกับหมอแล้ว
อ๋อมันไม่ระเบิดอ่ะ ไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดนะ เออไม่ระเบิดเลยเดี๋ยวไม่ระเบิด
ระเบิดด้านเลยระเบิดด้าน
ระเบิดได้
ใครลอยอยู่ตรงนู้น
แต่เรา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 ไม่รู้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ ไอ้เหี้ย air support เยอะจังเลยวะ
เอยโย
แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่
เอ้ยเอ้ย
มานี่
เอ้ย
เอ้ยไปไหนไปไหนนี่เออ
อย่ากู
ไอ้เหี้ยมึง
เอ้ย เอ้ยเสกแกแล้วบอด
แกไม่รอดแน่คน
ทำไมมันมี soldier ตายท่าปีเตอร์กิฟฟินอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ อะไรบอดได้ไหมวะ
ตูมเออไอ้เหี้ยระเบิดด้านไอ้เหี้ยระเบิดด้าน ไปด้วย
ระเบิดด้านระเบิด
เอ้ยไอ้ บายบายจ้าไม่ได้แดกกูหรอก บอกแล้วไม่ได้แดก
คนลอยได้เต็มไปหมดเลย
ไอ้ไม่รอดแน่สู เฮียแม่งกูไปดีกว่าไอ้สัตว์แม่ง ไอ้เฮียกูกะระยะแม่งไม่ถูกไอ้สัตว์
ใครอยากกินปิ้งย่างไพโรบ้าง
ไปอวกาศแล้วจ้า มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่
ไม่รอดแน่
ไม่หรอก
คน เฮ้ย
ถ้ามีใครมาตกใกล้ๆไพโรก็ได้กินไพโรปิ้งย่าง
แกไม่รอดแน่ เอ้าเฮีย
Demo is calling. I've got a contract for you.
เกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
ไปหาสู้กันไป
วิ่งวิ่งหนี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 
คุณกับภาษา
เอ้ยเอ้ยเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ ไม่ไม่รอดว่ะเอ้ยไม่ไม่ได้ว่ะ
โอ้ใครยิงใครยิงบัดกูได้คิดคอยวะ
แกไม่หลอดแน่เว้ย
แกไม่รอดแน่คน
Battlefield Battlefield สองศูนย์สี่สองบีไลท์
เดี๋ยววะ ไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
ดูไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
อู้ แต่วะ
Flying Human
อยู่แม่
วู้
เกมไม่รอดแน่โอเรบิโต
มึงอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
อืมมาไหนน้อง
ตกใจหมดเลย
วู้
อ๋อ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 
แกไม่รอดแน่
ว้าย
แกไม่รอดแน่ กี้
แกไม่ไอ้
ใจ
อืมแฟนตี้เดอะบอม
เหี้ย ดู
เฮ้ย
คามิคาเซ่คามิคาเซ่
น่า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 อออหาไดไฮเดนเลยอหาไดไฮเดนเลย
เฮ้ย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 
เอาเหี้ยตายคนเดียวเมื่อกี้
คามิคาเซ่
ตายคนเดียว อยากรู้จังถ้าตายเป็นหมูจะเป็นยังไง
เก็บไม่รอดแน่ เก็บไม่รอดแน่
อ่าชิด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 
นี่นี่นี่
ไม่รอดแน่
อ๋อ แต่เป็นผมเลย
โอ้โชคร้ายจังเลย
กลายเป็นคนดำเลย
อ้าว
ไม่รอดแน่
อืม
แกไม่รอดแน่
ไอ้ดำรีเทิร์น
เฮ้อ
รอดเฉย
อยู่
รอดเฉย
โอ้ my god ดอเวิร์ด
อืม
ดอเวิร์ด
อืม เฮ้ยเอาถึงพี่เลยเหรอ
ไอ้ไอ้เหี้ยหนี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 
เล่นอย่างเงี้ยแหละไม่ใช่ปืนไฟละใช้แต่ air blast เนี่ยแหละ
อุ้ยไอ้เคียนไอ้เคียนนั่น
ใครวะทำไมอ่ะ
พีชีพีชีระบบพีชี
ผีปอบลอยได้เอา
ที่ผมลอยได้
ผีปอบลอยได้ Resident Evil ดี แอล ซี ไฟ
ดี แอล ซี Thailand ไหนวะ
เปลี่ยนแหละเซิร์ฟประเทศไทย
ควรจะได้โปรวอลกับเป็นกบ
แกไม่รอดแน่คน
อืม
เออ
แกไม่รอดแน่
คนอะไรดี
อะไรอะอะไรอะไรบนหัว
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเกือบไปแล้ว
วิริกะ
อะไรอะไรลง
นี่ปืน
ทำไมไม่ตายวะเดี๋ยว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 ทำไมไม่ตายวะ
ว่าพี่เติมถูไว้น้อง
Imagine
โอ้โดนยิงโดนยิงผมโดนยิง
ไอ้เติมทูแต่ไม่เติมเซิร์ฟเราเศร้าเลย แกไม่รอดแน่คน ไอ้เชี่ย
นี่นี่นี่
ค้างคาว
เฮ้อ
เมื่อกี้เห็นหัวใครเป็นระเบิดมาแล้วระเบิดอะ
แกไม่รอดแน่
คน
ไม่อยากรอด
นี่แน่
เอ้ยเหี้ยมึง cancel เราอ่ะ
แอบลา
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ต้องอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> อยู่บนฝักไฟน้อง
คุณบ่ายน้อง
ไอโยเค
เอ้ย
คุณบ่ายน้อง
มานี่ลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่ลงมานี่
ไอ้น้อง
ไอ้น้องลงมานี่ แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่เอา วิ่งดีกว่าเว้ย
อืมเจอรองแน่